สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรถยนต์ TOYOTA ESTIMA นะครับ เป็นตัวไฮบริด นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ เนาะ คันนี้นะครับ ติดตั้งจอ Android Kanzen นะครับ อ่ะหลักๆก็คือพวงมาลัยพวกนี้ใช้ได้ปกติอยู่แล้วนะ ต่างๆรับสายวางสายนะ
มติของรัฐสภาในการผลักดันแนวทางของอิสราเอลและปาเลสไตน์นี้มีสาระ
เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนอะไรนะครับ บลูทูธอะไรต่างๆ โอเค อ่ะตัวนี้ อ่าระบบไฮบริดนี่นะครับ กำลังชาร์จแบตเข้าไปนะฮะชาร์จเข้าไป ปั่นไฟเข้าไปนะครับ อ่ะอ่ะดูเรื่อง กราฟต่างๆนะครับนี่นี่จะเป็นกราฟ ข้อมูลพื้นฐานก็จะขึ้นฝั่งนี้ วิ่งได้กี่กิโลเลขไมล์เท่าไหร่แล้วก็จะขึ้นข้างบนนี้นะครับ อ่านี่ ที พี เอ็ม เอส ไม่มีนะฮะนี่คือการตั้งค่าต่างๆข้างในนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ เมนูอะไรต่างๆอ่านี่เป็นระบบไฮบริดเนาะกำลังชาร์จแบตเข้าไปนะครับ อ่ามาดูกล้องถอยหลังนะครับ อ่าเลี้ยวตามพวงมาลัยแบบนี้นะครับ นี่ ครับใช้งานได้ปกติ นี่แอปพลิเคชันด้านในนะครับ ลื่นๆนะตัวนี้สเปคแรมหกรอมหกสิบสี่นะครับเป็นตัวโปรนะฮะบอร์ดใหม่ ชิปใหม่นะครับบลูทูธอะไรต่างๆจะชัดมากนะครับ สวยงามนะครับ